ใครกันนะคะที่อยากจะติดต่อมาหาคุณแต่ไม่กล้านะคะ ใครกันที่เขาอยากจะ ติดต่อมาหาคุณแต่เขาไม่กล้านะคะ กลัวอะไรกลัวคุณกัด กลัวโดนกัดเหรอคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่ทั้งหมด10ใบเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคใครกันนะคะที่ อยากจะติดต่ออยากจะโทรหรือว่าอยากจะไลน์มาอยากจะ inbox มาหาคุณแต่ว่าเขาไม่กล้านะไปดูซิ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าอะไรก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเจ้านายก็ได้นะ2ถ้วย <laughs> Two of Cups นะคะอาจจะเป็นแฟนคุณนั่นแหละนะคะหรือว่าคนที่คุณเคยรักเคยคบกันก็ได้นะคะหรือว่าคนที่คุณแบบคบกันแล้วงอนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Empress นะคะ Hermit นะ The Wheel of Fortune นะคะ อัศวินถือไม้เท้าเด็กถือเหรียญนะคะ The Strength นะคะเด็กถือดาบ2เหรียญแล้วก็5เหรียญนะคะใครสักคนที่คุณอาจจะยังงอนเขาอยู่หรือเขาอาจจะยังงอนคุณนะคะมีปัญหาอุปสรรคทะเลาะกันเกิดขึ้นมีการงอนกันขึ้นนะคะทำให้ รบกวนจิตใจนะคะมีแบบว่าอารมณ์หงุดหงิดนะคะขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วก็ เขาเนี่ยยังรักคุณอยู่ 100% นะคะคนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ มีบุคลิกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเหมือนเด็กอาจจะหน้าเด็กหรือว่าอาจจะทำงานกับเด็กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับวงการอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งหรือทำงานเกี่ยวกับวงการการศึกษาหรือว่าวงการแพทย์ก็ได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะหญิงคิดว่าอาจจะเป็นคนที่เคยคบหาดูใจกับคุณนะคะหรือว่าเป็นคนที่คุณยังรัก เขาอยู่นะคะยังรักอยู่คือไพ่ไปแล้วมันขึ้นเป็นความรักเนาะไม่ได้ขึ้นเป็น งานหรือว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Two of Cups ส่วนใหญ่จะแปลว่าแฟนนะคะแล้วก็ถ้าคุณเลิกกันไปเนี่ยเขาก็อยากจะทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะให้คุณกับเขาเนี่ยกลับมารักกันนะเพราะไพ่สองถ้วยมันเป็นไพ่เนื้อคู่ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าถ้ามีปัญหากันอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วเขามีโอกาสที่จะติดต่อหรือว่าพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมใช่ค่ะ 100% เลยนะคะแล้วไปดูกันว่าเขานะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ ราศีพิจิกนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะราศีเมถุนแล้วก็ราศีกรกฎนะคะหรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะโอเคสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวจริงๆนะคะว่าให้มันตรงพลังงานตรงกับเราเนี่ยก็กดลิงก์ข้างบนโปรไฟล์ได้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ช่วยหญิงนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ